ทำบุญสู้ครับว่า จะไปไหว้ จะไปไหว้องค์ อืม มันมันจุดที่หนึ่ง ยังไม่ถึง นี่นี่มันไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อน ไหว้พระแล้วก็ ไหว้พระแล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิต ไหว้พระแล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิตอือฮึ อืม อืมไหว้จุดไหว้จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งก็ไหว้พระปิดทองฝังลูกนิมิต จุดที่หนึ่ง นี่คือจุดที่หนึ่ง เราไปจุดที่สองเราไปจุดที่สอง อืม เรียก เรียกว่า
เอาลงมาลูกมา
นี่เขาเรียกว่า
โรตี
โรตีม้วน
ใช่ค่ะนี่หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญหยอดหยอดเหรียญครั้งละเท่าไหร่
เอาเถอะ หยอดเหรียญสิบเนี่ยค่ะสิบบาทหยอด
สิบสิบบาทได้กี่ได้กี่ชิ้น
ก็แล้วแต่หมุนนะคะว่ามันจะหยุดตรงไหน
อยู่ตรงไหนได้
ใช่ถ้าห้าอันหกอัน
ถ้า
มันลงไม่ได้อะ
อะไรเงี้ย
ดันลงสิจ้า
กดลงไปอีก
ถ้าเลขหนึ่งก็ได้ชิ้นเดียว
เสาเข็มเริ่มหนึ่งจะตกลง ลงดินได้เลย
ถ้า
ผมได้เจ็ดกับสาม
ถ้าได้เลขหนึ่งก็ได้ชิ้นเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วแต่ดู
แล้วแต่ดวงหมดนะเนี่ย
เอาลูกได้แล้วของหนูได้
เจ็ดกับสามเป็นเท่าไหร่เป็น
โรตีเสี่ยงดวง
เหรียญเดียวเหรียญเดียวได้ไหนเจ็ดกับสาม
นี่ไงระหว่าง
โอ้มาดูเลขสามจ้ะ
เอาเอาดูดูที่อันชี้ใช่ไหม
ใกล้ๆ
ดูหัววันนี้ใช่ไหม
จ้าจ้า
โอ้ได้ตั้งสามอัน
ถุงเล็กทางนี้ทางนี้ถุงเล็ก อ่า
อืมเขาเรียกอะไร โรตีเสี่ยงโชค
โรตีสายไหมจะ
โรตีสายไหมเสี่ยงโชค
จะ
อืม
ย้อนยุค
อืมสุดยอด
บุญหนูยังไม่ถึงค่ะ
เอา
อ๋อ แค่เจ็ดอันก็พวกข้าจะขาดทุนอยู่แล้ว
รอคิวรอคิวรอคิว
ขอบคุณจ้ะ
เอาพี่อะ เอาเอาเลยมา เออเอาเหรียญสิบบาทกดเราจะมันได้กี่อันก็ไม่รู้
ไม่มีไม่มีก็มาแลกได้จ้ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร